สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเริ่มฝึกเล่นลูกกลิ้งเทพมีปีกกันค่ะ บริหารสะบักหลังบริหารแขน หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก ทำสักสามเซตนะคะ เซตละสิบครั้ง หรือสิบห้าครั้งก็ได้ เราบริหารแขนก่อน จะได้ไม่บาดเจ็บนะคะทำไปเรื่อยๆจนครบสามเซตถึงสี่เซตก็ได้ อันนี้มันกันบาดเจ็บได้นะคะ เราก็ดึงข้อสักนับหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าสิบข้างละหนึ่งถึงสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สามรอบสี่รอบก็ได้นะคะสวัสดีค่ะ มาเริ่มกลิ้งกันเลยค่ะ เกร็งท้อง ออกไปหายใจเข้าชนกำแพง หายใจออกเข้ามา หายใจเข้าชนกำแพง หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก เกร็งท้องไว้นะคะ เกร็งท้องไว้ มือใหม่เราต้องหากำแพงอย่างนี้นะคะ หากำแพงไว้ชน หายใจเข้า หายใจออก เกร็งท้องไว้ค่ะ ใช้ท้องดึงนะคะ ใช้ท้องดึง พอเรารู้สึกว่าเออเราถนัดเราชินแล้ว เราจับจุดได้แล้ว เราก็ขยับออกมา หายใจออก หายใจเข้า เกร็งท้องไว้ค่ะ หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า ใช้ท้องดึงเข้ามานะคะ ใช้ท้องดึงเข้ามา หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก เกร็งท้องไว้ค่ะ หายใจออก หายใจเข้า แล้วพอจับจุดได้แล้ว เราก็ขยับออกมาอีกนะคะ พอเรารู้สึกว่าเราทำได้แล้ว เราก็ขยับออกมา ไม่ใช้กำแพงแล้วนะคะ เกร็งท้องไว้ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก ใช้ท้องดึง เกร็งท้องไว้ค่ะ ใช้ท้องดึง เกร็งท้องไว้นะคะ เกร็งท้องไว้ ใช้ท้องดึงนะคะ หายใจเข้า หายใจออก ใช้ท้องดึงกลับ แล้วพอเรารู้สึกว่าเออเราทำได้แล้ว เรายืดตัวได้แล้ว เราก็ขยับออกมาเรื่อยๆ นี่ก็ยืดตัวออกไป หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกลึกๆ เกร็งท้องไว้ค่ะ ใช้ท้องดึงนะคะ ใช้ท้องดึง ดึงกลับ ใช้ท้องดึงกลับนะคะ หายใจออกลึกๆ หายใจเข้า ลึกๆ เกร็งท้องไว้ ใช้ท้องดึงกลับนะคะ ค่อยๆยืดออกไป ค่อยๆยืดออกไป ไม่ต้องรีบนะคะ สู้ๆค่ะ มือใหม่ทุก